สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ใน Free Fire ของเรานะครับ เราจะไปเล่น rank กันครับ หรือโหมดจัดอันดับนั่นเองนะครับ ฟังดูมันเท่นะแบบว่าเฮ้ยไปเล่นโหมดจัดอันดับโหมด rank นี่มันต้องแบบว่าเก่งแน่ๆเลย เปล่าแล้วครับ ผมไม่ได้เก่งเลยแล้วครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ ดูยังไงอะ เนี่ยอยู่ที่เป็น rank โกลที่แบบว่าทองครับนะ ดูประวัติ rank กันสักหน่อยนึงก่อน ซีซั่นที่ 39 อยู่โกล3นะครับ ตอนนี้ลงไปที่โกล1นะครับ โกล1ที่ยังไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำไปดูสิครับ <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ซีซั่นมันเริ่มตั้งแต่ที่1กรกฎาคมเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเล่นสักแอะเลยศูนย์หมดศูนย์ทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างศูนย์หมดเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ จะ ตั้งเป้าไว้ขอติด1ใน 5แล้วกันนะครับ มาไปเล่นกัน เล่นเดี่ยวนี่แหละเล่นเดี่ยวโอเคมาจัดอันดับเดียว ก็ตั้งเป้าขอติด1ใน 5ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอ ทางด้าน คู่แข่งเก่งระดับไหนนะ ดูครับหน้าตา <laughs> นะครับ แล้วเอา
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ความสามารถอะไรมาวะเนี่ย ก็เท่าที่ดูก็เป็นบอทซะส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมสมมติก็เป็นบอทแหละแต่ว่า มันก็จะมีคนอยู่ด้วยแหละนะแต่ทีเนี้ย คนจะมีถึง5คนไหมนะครับ ถ้ามีถึง5คนก็จะปล่อยเขาฆ่าไปก่อนส่วนเราก็จะไป เก็บท้ายๆนะ ลงตรงไหนดีนะครับ ลงตรงไหนที่จะปลอดภัยเนาะลงตรงสีน้ำเงินเลยเหรอไม่ไหวอะเอาตรงนี้แล้วกัน นะเอาตรงนี้แล้วกัน น่าจะปลอดภัย นะน่าจะปลอดภัยตั้งลำไว้ก่อน ใกล้ถึงยัง ตืดตืดตืด ตืด ไป
This is almost as exhilarating as linking with the internet!
เลยพุ่งไปเลยครับ ไปดู
Almost!
อะไรไม่รู้บ่นอะไรไม่รู้งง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 งค่ายกักกันนะครับ เอาอันนี้ออกก่อน ปึ๊บโอเค อ๋อตรงนี้เหรอวะ ก็อย่างที่บอกคือน่าจะเจอบอทแหละนะครับแรกๆเราน่าจะเจอบอทก่อน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเจอคนตอนท้ายๆนู่นแหละ คิดว่าอย่างนั้นนะครับนะ มาแล้วก็อะไรนี่แล้วเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะทำยังไงเปิดยังไงอุ้ย อะไรอ่ะ โอ้เก็บปืนอันนี้มาด้วยปึ๊บปึ๊บเก็บยาเก็บรักษา โอเคมีเกราะแล้ว อันนี้ซะหน่อยละกัน ปึ๊บโอ้มีทองมีเงินเก็บเงินปั๊บ อันไหนนะเนี่ยสูตรปื๊ดเข้าไป ลงมาข้างล่าง เฮ้ยอะไรอ่ะอ้าวคืออะไรวะ เก็บกระเป๋าก่อน โอ้เงินเก็บเงินก่อน ไม่ค่อยได้เล่นครับก็งงๆมึนๆอยู่เหมือนกันนะ ยังไม่เจอปืนแบบว่า ดีๆเลย เหมือนมีเสียงคนอยู่แถวๆนี้ หรือเปล่า ใช้ XM8 เป็นตัวยิงไกลก็แล้วกัน เสียงเหมือนเสียงคนแถวๆนี้นะใช่ไหม เสียงคนนี่หว่า ใช่เลยเสียงคนอยู่แถวๆนี้ เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย นี่ไม่ใช่บอทแน่นอนเสียงนี้ไม่ใช่บอทน่าจะคน เฮ้ย ไปยังวะ ฮะ ยังครับเราไม่ยิง <laughs> บอทหรือคนวะไม่มั่นใจ เราไม่สู้ครับเราไม่สู้ เอ๊ะแต่มันไม่เอามามันไม่มาเอาปืนเอ้ยมันไม่เอา กระเป๋าสามเหรอ แปลก เสียงมันอยู่แถวๆนี้ ดูวงก่อน โอเควงแรกยังไม่มี หาคนแถวๆนี้ ดูเฮ้ยไม่หมวกแล้วนี่หว่า นะ เมื่อกี้คนหรือบอทวะ นั่นไงหมวก44 เมตร อย่าเพิ่งเจอใครเลยนะอย่าเพิ่งเจอโบกเจอบอทอย่าเพิ่งเจอคนเลย ขอสู้กับบอทก่อน นี่ ได้หมวกแล้ว อันนู้นหมวก3ใช่ไหมน่ะใช่ไหม โอ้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  โอ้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  ออกมาอย่างนี้ก็ยิงล่วงสิฮะ เดี๋ยวนะ งงอยู่ไม่ค่อยได้เล่นมึนเดี๋ยวก่อนหมวกไปไหนวะ6 เมตร ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ป่ะ โอ้เก็บไป เปลี่ยนหมวกครับ โอเค เสียวไว้จะมีคนเปล่าวะ อย่าเพิ่งเจอคนเลยนะขอร้อง วิ่งไป เก็บอันนี้ก่อน เล่นแบบคนขี้ขลาด เล่นแบบคนขี้ขลาด เป้าหมายเราคือการชนะไง ไม่ใช่ชนะสิเลยนะเป้าหมายเราคืออยู่รอดถึง5อันดับ ตอนนี้เหลือ16คนแล้ว เฮ้ยข้างบนนั้นมีตู้เว้ย วิ่งไปเรื่อยเปื่อย ยังไม่มีคน ขึ้นบนโชว์เลย อย่าไปตายข้างบนก็พอ เฮ้ยอะไรอะกล่องอะไรเอ่ย ทำไมต้องต่อยใช่ไหม มีอะไรบ้างเนี่ย เก็บอันนี้ไปก่อน เล่นไม่เป็นอะปืนอะไรไม่รู้ โอ้ปืนนี้น่าเล่นนะเนี่ย ไปเก็บเหรียญก่อน เก็บมาทำไมลูกเหรียญอะเก็บไปเรื่อย ไม่เห็นได้ใช้เลย <laughs> แล้วจะเก็บทำไมใช่ไหม หรือจะใช้ sniper ดีวะ ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเราเล่นกัน ไว้นะเดี๋ยวเราตอนเหลือคนน้อยๆใช้ sniper ไม่ได้อยู่ดีนี่คืออะไร ใช้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ วงอยู่ไหนเนี่ยป้าทอวง โหดร้าย โคตรใจร้ายเลยวงอ่ะไปเถอะ วงโหดแท้ อยู่นู่นเลยวงไม่เป็นไรเหลือ12ละ แต่แถวเราก็ไม่น่ามีใครนะผมว่า ตื้อตื้อตื้อวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆออกไปทางนี้ดีกว่าไปละวิ่ง เหลือ12คนอย่างนั้นหรือ ก็ไม่น่ามีใครนะแถวนี้ ใช่ไหม แวะกินเห็ดหน่อย ไป วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ได้1คิวแล้ววะ ฆ่าบอทได้1ตัว <laughs> ใช้ยังไงวะรถเนี่ย ยังไงอะ นี่เหรออ๋อเดี๋ยวรถจะมางี้เหรอ จะมาตอนไหนมาอย่าง เพิ่งเห็นนั่นเนี่ยมันมีรถ ขึ้นรถแม่งเลยตึ้ง ขับรถไปเลย มา ขับรถไปเลย 10 คนแล้ว10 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 คนแล้ว มุ่งหน้าเข้าสู่ในวง อย่างไม่กลัวใครเพราะเรามีบิ๊กฟุต มุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไป ตรงนี้มี ให้เก็บปืนด้วย หาเรื่องหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ ใครวะ นี่แน่ไม่ตายด้วย โอ้ยวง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  ไปไหนลูก ไอ้นี่บอทนี่แหละ ไปไหนล่ะ เพราะถ้าเป็นคนมันต้องยิงเรากระจับกระหน่ำกว่านี้ ไปไหนล่ะ <laughs> ฮัลโหลไปไหนล่ะ อะไรกันวะ ปุ๊บปุ๊บ ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ ขอเล่นด้วยคน เห็นแล้วแป๊บๆ เป็นบอทใช่ไหม
Double kill.
บอทก็ยิงทิ้งซะเลย ขึ้นรถต่อ เหลือ5 คนแล้ว5 คนแล้วไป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 5 คนแล้ว เป้าหมายของเราถึงแน่นอน5 คนเหรอ7 คน7 คน เดี๋ยว7 คนแล้วเป้าหมายของเราแค่5 คนน่าจะถึงนะ วงอยู่นู่นเหรอโอเคเห็นวงแล้ว เฮ้ยขึ้นข้างบนเหนือมั้งงั้นน่ะ น่าจะดีนะ ตื้อ ฟึม ลงรถ อยากใช้ sniper จังเลยแต่ไม่เอา มีอะไรเก็บบ้างเนี่ย ดูใช้ sniper ดีวะ ไม่ดีหรอกไม่ดีเฮ้ยปืนตะขอ ปืนตะขอ ปืนตะขอปั๊บปั๊บโอเค จุ๊บ นี่ อะไรแป๊บๆวะ มีใครแถวๆนี้หรือเปล่ามีใครแถวๆนี้หรือเปล่า เหลือ6 คนเหลือ6 คน เขี่ยกดผิด เฮ้ยเกือบตก หาเพื่อนหาเพื่อน ไม่ใช่เพื่อนดิหาศัตรูยิงหาศัตรูยิง นู่นไงอยู่นู่นไงหรือเปล่าตรงไหนวะ วู้มือไปโดนใส่ละ ไหนวะ ยิงอะไรกันตรงนู้นน่ะ5 คนแล้ว5 คนแล้ว ตรงนู้นมีอะไรกันวะอ๋อนั่นหรือเปล่าเจอแล้ว
Triple kill.
เฮ้ยเหลือ4แล้วเว้ยเหลือ4แล้วเว้ย ยังมีตัวหนึ่งตรงไหนวะ มันยิงอะไรกันวะบอทแหละน่าจะบอท ไหนวะ เหลือ3แล้วเหลือ3แล้ว เหลือ3แล้ว ว้าวว้าวว้าวเหลือ3แล้ว อีกตัวอยู่ไหนวะ ไปโดนใส่ตลอดเลยอะ มีปืนอะไรซื้อบ้างเนี่ย อันนี้คืออะไรอย่างวะ อะไรอ่ะมีปืนอะไรให้ซื้อบ้างแปลกๆบ้างไหม ไม่มีอะไรเลย เหลือ2คน What is it What is this อยู่ไหนวะ ถ้าเรายืนเฉยๆเราจะตายไหมอ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงเจอละ วิ่งมาแล้ว น่าจะมาตรงนี้แหละ รอเลยรอ เห็นละเห็นละเห็นอยู่ท้ายเรือละแวบๆมันต้องมาแหละนั่นไงมาละ อายา
Kill.
โบย่าเว้ย <laughs> ฟลุกจริงๆครับฟลุกจริงๆไม่รู้คนหรือบอทแต่ว่า ตริง บวกมาทั้งหมดโอ้โห80คะแนนเลยทีเดียว <laughs> เอานะก็ ที่หนึ่งครับว้าฆ่าไป4ตัว <laughs> เล่นไป12นาทีโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ โอเคกลับไปล็อบบี้ <laughs> นะอ๋อ อะไรล่ะนะโอเคครับสำหรับคลิป Free Fire วันนี้ครับก็ มาเล่นโหมดจัดอันดับครั้งแรกครับครั้งแรกไหนไปดู สถิติดิ นี่ครับ Booyah เล่น1ครั้ง Booyah 1ครั้งสังหารไป4ครับ สุดยอดอะติด top 10% 10 top 50% 100% หมดเลย <laughs> เวลาอยู่รอบ12นาที โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ จบกันนี้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเพราะยาวแล้วนะครับก็เป็นการเล่นโหมดจัดอันดับครั้งแรกครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็อาจจะมีครั้งต่อไปครั้งที่2ครั้งที่3ว่ากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยดูกันแล้วกันว่าจะรอดตามเป้าหมายคือติด 1-5 เนี่ยบ่อยแค่ไหนนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับหากใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ